สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เจอกันอีกคลิปนะครับสำหรับวันนี้ กับช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับได้นำพระ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็น พระชัยหลังช้างนะครับนะ พระชัยหลังช้าง อยากทราบว่าเหรียญที่นำมาลงคลิปนะครับนะให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อยากทราบว่าเป็นเหรียญแท้ หรือเหรียญไม่แท้นะครับนะ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับให้ความรู้ความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับท่านใดที่ได้เข้ามารับชมแล้วนะครับนะทางช่อง พระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับนะและขอบคุณนะครับทุกๆคอมเมนต์ทุกๆความรู้นะครับที่ให้ความคิดเห็นกันเข้ามานะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ท่านใดที่ได้ให้ความรู้และคอมเมนต์เข้ามาแล้วนะครับขอบคุณนะครับนะ วันนี้มาดูกันนะครับนะพระชัยหลังช้างนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังปปรนะครับนะ ถ้าเกิดเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแท้นะครับนะ ราคาเล่นเช่าหากันอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ก็บอกกันมาได้นะครับนะ หรือว่าเป็นเหรียญไม่แท้ ก็บอกกันมาได้นะครับยินดีรับฟัง จากพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆท่านนะครับ เป็นเหรียญที่สร้างในวาระสำคัญนะครับ ด้านหลัง จำจำไม่ได้นะครับว่า คณะสงฆ์นะครับนะจัดสร้าง นะครับใน ในวาระนะครับ จำไม่ได้ในวาระนะครับพระชนพรรษานะครับครบ ครบห้ารอบหรือสามรอบนะครับนะ สักอย่างหนึ่งนะครับนะ พูดผิดไปก็ขออภัยพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังปปรนะครับนะ ถ้าเกิดเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ ราคาที่เล่นกันเช่าหากันอยู่อยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับก็บอกกันมาได้นะครับ มองไม่เห็นนะครับ อักษรตัวเล็กๆนะครับ ว่าเขียน ไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับนะ เท่าที่พอจำได้นะครับนะ ห้าธันวานะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ และขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมนะครับนะ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะ และทุกคนที่ให้ความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ และทุกๆคนนะครับนะที่กดติดตามนะครับนะกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับช่องพระย่อยบ้านๆนะครับนะได้นำพระนะครับที่เก็บสะสมไว้นะครับที่พอมีอยู่นะครับ และอยากรู้นะครับนะ ว่าพระที่เก็บไว้นะครับสะสมไว้ แท้หรือไม่แท้นะครับ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ หลายๆคน ได้ติชมกันนะครับ นะดีกว่าให้คนใดคนหนึ่งนะครับการันตีนะครับ พระที่เราเก็บสะสมไว้นะครับ ว่าแท้ไม่แท้นะครับ การันตีอยู่คนเดียวนะครับนะ หรือว่าการันตีอยู่กลุ่มเดียวนะครับนะเลยได้ ทำคลิป มาลงให้พี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านขอบกันบ้างนะครับนะด้านขอบนะครับ ว่าขอบแบบนี้นะครับนะใช่พระแท้นะครับ หรือว่าพระไม่แท้นะครับ แล้วก็ดูขอบดูยังไงนะครับนะ ยังไม่เข้าใจนะครับว่าการตัดขอบนะครับเขาดูการตัดขอบดูยังไงนะครับ จะได้ดูว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มีความรู้นะครับ เกี่ยวกับการดูการตัดขอบนะครับ ก็บอกกันมาได้นะครับ เพราะสำหรับช่องของเรานะครับทำมา ไม่ได้เพื่อให้ความรู้นะครับ แต่ทำมาเพื่อ ขอความรู้จากพี่ๆเพื่อนๆแต่ท่านที่มีความรู้นะครับ ความเชี่ยวชาญนะครับ ท่านห่วงนะครับด้านบน เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ภาพออกไปชัดยังไงหรือว่าไม่ชัดยังไงก็คอมเมนต์นะครับติชมเข้ามาได้นะครับ หากถูกใจนะครับทุกๆคลิปนะครับที่ได้ทำลงลงไปนะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อไปที่จะทำให้ลง ลงให้ชมกันอีกนะครับนะ สำหรับพระที่พอมีอยู่นะครับนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ใช่พระแท้หรือเปล่านะครับ หรือว่าพระไม่แท้ พยายามถ่ายช้าๆนะครับนะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันแบบชัดๆนะครับนะ ที่นิ้วมือชอบเป็นเหงื่อนะครับนะต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากอีกครั้งนะครับหากถูกใจทุกๆคลิปนะครับที่ได้ทำลงไปนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ นะและขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับและทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่ให้ความรู้กันเข้ามานะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้พระชัยหลังช้างนะครับด้านหลังภปรนะครับ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะคอมเมนต์นะกันมาได้ใต้คลิปนะครับให้ความรู้กันมานะครับ แล้วเจอกันในคลิปใหม่ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากๆนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณนะครับแล้วเจอกันในคลิปใหม่ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ